สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อาจารย์จะมาพูดถึงการทำ Card sorting นะคะ Card sorting ก็คือการที่เราเอาบัตรคำนะคะมาให้ผู้ใช้เรียง เอ๊ะ เราจะทำเพื่ออะไร Card sorting อ่ะมันคือการที่เราอยากทำความเข้าใจกับผู้ใช้ว่าผู้ใช้เขามีความเข้าใจยังไงในการจัดกลุ่มนะคะ ในการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เราจะมีการจัดกลุ่มอะไรบ้าง ก็จะมีการจัดกลุ่มเมนูต่างๆ ถูกไหมคะ ในระบบหรือในเว็บไซต์ก็จะมีโครงสร้างของเว็บ โครงสร้างของแอปพลิเคชันอยู่ว่า เอ๊ะ เมนูหลักคืออะไร เมนูรองคืออะไร กดมาหน้านี้เราจะเห็นเมนูอะไรบ้างนะ หรือ เอ่อ ฟังก์ชันตรงนี้มันควรจะอยู่จัดกลุ่มอยู่ในเมนูไหน นี่คือการออกแบบหลักๆเลยในการออกแบบแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ เอ่อ อะไรต่างๆ มันจะมีการจัดกลุ่มอยู่นะคะ เราบอกว่าอาจารย์มันก็ไม่ใช่มีการออกแบบอยู่แล้วเหรอ ทุกอย่างเมนูมันก็มีสับเมนูของมันอยู่แล้ว มันไม่เสมอไปอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้ของเราคือใครด้วย อย่างเช่นเราทำเว็บไซต์ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับแมลงนะคะ ถ้าเป็นเว็บไซต์เนี้ยสำหรับเด็กๆ ถูกไหมคะ เด็กประถม เขาจะมีการจัดกลุ่มแมลงยังไง อ่ะ ก็จะอาจจะเป็น เอ่อ แมลงปอ ผีเสื้อ แมลงปีกแข็ง อันเนี้ยอาจารย์ก็ไม่รู้เลยว่าประถมเขารู้กันไหม ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราบอกว่า อ่ะ เราจะทำเว็บไซต์นี้เพื่อให้นักศึกษาที่เรียน เอ่อ ทางแมลงโดยเฉพาะเลยมาใช้ในการค้นหาข้อมูลในการทำวิจัยของเขาอย่างเงี้ย เราจะออกแบบหน้าจอเหมือนกันก็ไม่ได้ เพราะความรู้พื้นฐานของนักศึกษากับความรู้พื้นฐานของเด็กนักเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นการจัดกลุ่มเมนูมันก็จะไม่เหมือนกันด้วย แม้แต่ชื่อของเมนูมันก็จะไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะนำ Card sorting นะ ซึ่งเป็นเทคนิคนะ ที่เราจะทำให้เราอะเข้าใจว่าเราควรจัดการเมนูจัดการข้อมูลในเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันอย่างไร เอ่อ เว็บไซต์เรามันควรจะมีโครงสร้างอย่างไร ชื่อเมนูเอง เอ่อ มันเหมาะสมไหมนะคะ เราก็จะเลือกวิธีการ sorting ในการมาทำความเข้าใจตรงนี้ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทำการออกแบบใดๆก็ตามเนี่ย มันจะย้อนกลับไปว่าเรารู้ไหมว่าผู้ใช้ของเราคือใครนะคะ ถ้าเรารู้โอเค เราก็จะเอากลุ่มคนตัวอย่างเหล่านี้มาทำ card sorting ให้เรานะคะ การทำ card sorting นะคะ มันช่วยในการจัดเรียง ข้อโครงสร้างของเว็บไซต์หรือโครงสร้างของแอปพลิเคชัน ขั้นตอนในการทำ card sorting อ่ะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะมันมันไม่ได้เอ่อมันทำได้ง่ายๆอ่ะมันก็เลยบอกว่าควรจะต้องทำแหละไม่ใช่บอกว่าอะไรก็จะเรียงตามตัวอักษรนะบอกว่าอาจารย์ก็เรียงตามตัวอักษรสิเด็กประถมก็กอไก่ถึงฮอนกฮูกแหมมันก็บางทีเด็กเขาก็ไม่ได้ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นึกออกไหมคะหรือแม้แต่นักศึกษาเองจะเรียงตามสปีชีส์ตัวอักษรก็เราก็ไม่รู้ว่าสปีชีส์มันแบ่งกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยบอกว่ามาลองทำ card sorting เถอะมันไม่ได้ยากก่อนอื่นเลยนะคะเราทำเเมนูที่เราจะใช้ในระบบของเราหรือตรงนี้อาจจะไม่ใช่เมนูก็ได้อาจจะเป็นชื่อหัวข้อของข้อมูลที่เราต้องการจะนำเสนอในแต่ละอันนะคะพอเราเอามาใส่การ์ดเสร็จแล้วนะคะหนึ่งการ์ดคือหนึ่งชื่อนะคะถ้าเรามองง่ายๆก็คืออาจจะเป็นหนึ่งเมนูที่เราจะทำนะคะหรือหน้าเว็บไซต์ที่เป็นชื่อหน้าตรงนั้นสั้นๆมาให้เขาหนึ่งอันนะใส่หนึ่งการ์ดหนึ่งชื่อเสร็จแล้วเราก็กระจายยากระจายเหมือนเราเล่นเล่นไพ่นะคะก็คือเหมือนเล่นโซลิแทร์เงี้ยเราก็มาสับสับสับแล้วก็เรียงไปแต่อันนี้จะเปิดหน้าให้เขาเห็นเลยนะเสร็จแล้วเราก็จะให้เขาจัดกลุ่มค่ะนี่คือการทำ card sorting นะการที่เขาจัดกลุ่มเขาจะได้คิดว่าเอ๊ะคำนี้มันแปลว่าอะไรนะสำหรับเขาแล้วเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ่าการ์ดนี้อยู่ด้วยกันนะหรือการ์ดนี้ควรจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนึกออกไหมคะเขาจะค่อยๆเรียงการ์ดทั้งหมดที่เรานำมาให้เขานะคะเรียงค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นว่าโอ้ทำไมอันนี้การ์ดนี้เขาดูนานจังเลยเราก็จดไว้นิดนึงนะคะในระหว่างที่เราทำการ sorting เพื่อที่เขาเรียงเสร็จแล้วเราจะได้ถามว่าเอ๊ะทำไมอันนี้ถึงดูนานจังทำไมอันนี้ถึงเอ่อเอามาเรียงกับกลุ่มนี้หรือทำไมอันนี้ตอนแรกเรียงไว้กลุ่มนี้แล้วอยู่ดีเปลี่ยนกลุ่มทำให้เราทำความเข้าใจผู้ใช้มากขึ้นนะคะเพราะบางทีการทำการ sorting ตรงนี้ไม่ได้บอกแค่จัดกลุ่มแต่อาจจะบอกถึงว่าเฮ้ยชื่อเมนูนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเราควรจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าโดยการถามกับกลุ่มผู้ใช้แต่แน่นอนการทำการ sorting เนี่ยเราจะไม่ทำกับผู้ใช้แค่คนเดียวเราจะเอากลุ่มตัวอย่างมานะคะถ้ายิ่งได้เยอะเราก็จะยิ่งเห็นภาพเยอะว่าเอ้ยหนึ่งร้อยคนที่เอามาทำการ sorting ให้เราเนี่ยมีการจัดกลุ่มเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันตรงไหนบ้างและเป็นเพราะอะไรเราสามารถถามเขาได้หลังการทำการทดลองแล้วส่วนใหญ่แล้วการทำการ sorting เราจะจับเวลาเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบด้วยว่าจากร้อยคนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วมีคนนึงทำสามนาทีมีคนนึงทำห้านาทีมีคนนึงทำยี่สิบนาทียี่สิบนาทีนี้เริ่มน่าจะทำให้เราสงสัยแล้วว่าทำไมใช้เวลานานกว่ากลุ่มอื่นเยอะจังเลยมันมีปัญหากับชื่อการ์ดหรือว่าเขาจัดกลุ่มไม่ได้เลยหรือมันเป็นเพราะอะไรเราจะได้มาคิดใหม่ว่าชื่อเมนูที่เราทำมาเนี่ยมันเหมาะสมไหมเราสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ทำการทดลองซ้ำได้เนี่ยค่ะ เอ่อมันทำให้เราเกิดการทำ card sorting ได้หลายๆแบบนะคะเขาบอกว่า card sorting เนี่ยมันทำได้ สาม แบบ คือแบบ Open Card sorting กับ Closed Card sorting แล้วก็ Combination Card Sorting Open Card sorting คืออะไร คือการที่เราบอกว่าเราเพิ่งสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเลยอะเรายังไม่มีการจัดกลุ่มเมนูใดๆทั้งนั้น เราอยากทำความเข้าใจผู้ใช้ให้ได้มากที่สุดนะแล้วเราก็ค่อยมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเราเราจะจัดกลุ่มเมนูตามกลุ่มผู้ใช้แบบไหนนะเพราะฉะนั้น Open Card sorting ก็คือเราจะเอาชื่อเมนูหรือชื่อหน้าเว็บไซต์ต่างๆ มาให้ผู้ใช้จัดเรียงนะพอเขาจัดเรียงเสร็จเราก็จะถามเขาว่าให้เขาตั้งชื่อกลุ่มแต่ละกลุ่มให้เราด้วย ก็คือเป็นการตั้งชื่อ main menu ให้เราด้วยว่า main menu นี้จะมี sub menu อะไรบ้างนะอันนี้คือทำแบบ Open Card sorting ส่วนใหญ่ Open Card sorting จะทำเมื่อเรายังไม่มั่นใจในการมีเอ่อเรายังไม่มั่นใจในชื่อเมนูของเรา และในขณะเดียวกันเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะจัดโครงสร้างมันยังไง ยังไม่มี main menu ชัดเจนนะคะส่วน Closed Card sorting นะ Closed Card sorting ก็คือแบบปิด แบบปิดในที่นี้คืออะไร คือการที่เรามีชื่อกลุ่มให้เขาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่มันจะทำกับระบบที่ทำใช้มานานแล้วนะคะ แล้วไม่อยากจะเปลี่ยน main menu ของหน้าเว็บไซต์หรือ main menu ของแอป แต่มีฟังก์ชันอีก ยี่สิบ ฟังก์ชันขึ้นมา แล้วบอกว่าจะเอา ยี่สิบ ฟังก์ชันเนี่ยจะไปใส่ไว้ใน main menu ตัวไหน เขาก็จะมาทำ close card sorting ก็คือเอา main menu เดิมมาวางให้กับผู้ใช้ดูก่อนนะคะแล้วก็เอาเอ่อเมนูทั้งหมดที่อยู่ในแอปที่อยู่ในระบบอะค่ะ รวมทั้งไอ้ยี่สิบ อันใหม่นะคะมาใส่ในการ์ดแต่ละการ์ดแต่ละการ์ดแล้วก็ให้ผู้ใช้มานั่งเรียงเข้าไปในกลุ่มเหล่านี้ที่เราตั้งกลุ่ม main menu ไว้ให้เขาแล้ว อันนี้ก็เลยเรียกว่า close card sorting คือเราไม่ได้เปิดให้เขาตั้งชื่อกลุ่มเอง เรามีกลุ่มให้เขาอยู่แล้ว เราก็มาดูว่า เอ๊ะเขาจะจัดเรียงได้ไหมไอ้เมนูใหม่เนี่ยสามารถไปแทรกอยู่ใน main อยู่ใน main menu เดิมได้ไหม ถ้าผู้ใช้บอกว่ามันมันใส่ไม่ได้จริงๆ ผู้ใช้ก็จะไม่ใส่อีกกลุ่มหนึ่งเลย ไม่ไม่ไปใส่ในกลุ่มที่มันเป็น close card sorting ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยจากร้อยคนเป็นอย่างนี้สัก เก้าสิบเก้าเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ เราทำเมนูเดิมไม่ได้แล้วแหละ เราอาจจะต้องมีการปรับเมนูไหม ก็อาจจะต้องมานั่งทำ Open Card sorting ใหม่ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิด Combination card sorting ขึ้น Combination card sorting ก็คือการทำทั้ง Open แล้วก็ Close ทำแบบเปิดนะพอทำแบบเปิดเสร็จแล้วเออเห็นผลว่ามันหลากหลายนะมีคนตั้งกลุ่มเยอะแยะมากเลยอะ main menu มันไม่เหมือนกันเลยจากร้อยคนนะห้าสิบคนทำแบบนึงอีกห้าสิบคนทำแบบนึง เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์เองว่า เอ๊ะ เราจะพยายามรวมกลุ่มที่เขาตั้ง main menu ขึ้นมานะคะ ก็คือการให้เขาทำ Open Card sorting ก่อน แล้วเอากลุ่มที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็ลองออกแบบว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองมารวมกันดูแล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้ main menu แบบนี้ มันโอเคไหม ก็คือเอา main menu ตัวเนี้ยมาทำการทดลองแบบ Close Card sorting ต่ออีก นี่คือแบบ Combination card sorting นะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นการทบทวนว่าไอ้การทำ Open Card sorting แล้วเรามาวิเคราะห์กลุ่ม ไอ้กลุ่มเนี้ยมันใช้งานได้ไหม ด้วยการทำ Closed Card sorting ตามนะ เพราะฉะนั้นการทำ Card sorting มี สาม แบบ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กระบวนการไหนในการออกแบบระบบ ถ้าเป็นระบบใหม่เลย ส่วนใหญ่เขาก็จะทำ Open ก็คือแบบเปิดให้ผู้ใช้มาตั้งกลุ่มเอง แต่ถ้าผู้ใช้ตั้งกลุ่มเองแล้วมันมีความหลากหลาย เขาก็จะขยับมา โอ้ งั้นต้องทำ Combination ก็คือทำ Closed Card sorting ตาม ก็คือเอาผลจาก Open Card sorting มาตั้งกลุ่มนะคะ ตามนักออกแบบ แล้วนักออกแบบก็จะให้ผู้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งมาทำการทดลองแบบ Closed Card sorting เข้าไปตาม เอ่อ สิ่งที่เขาออกแบบจากผลของ Open Card sorting แต่ถ้า Open Card sorting ครั้งแรกมาปุ๊บ แล้วทุกคนทำเหมือนกันหมด มันเป็นระบบที่ง่าย โอเคเลย เราก็จบที่ Open Card sorting ได้เลย แล้วก็ออกแบบระบบตาม main menu ที่ผู้ใช้ตั้งกลุ่มขึ้นมาได้ แต่ถ้าเป็นระบบเก่า มันมี main menu อยู่แล้ว แต่จะมีหน้าเว็บไซต์เพิ่ม หรือมีฟังก์ชันเพิ่ม เราก็จะต้องเอาหน้าฟังก์ชันเหล่านี้มาทำเป็นการ์ดรวมกับฟังก์ชันเดิม แล้วก็เอา main menu หลักนะคะ มาเป็นกลุ่มแบบ close card sorting ให้เขา แล้วเขาเรียงจัดเรียงใหม่ว่า เฮ้ย sub menu พวกเนี้ยนะ รวมกับฟังก์ชันใหม่แล้ว มันจัดกลุ่มเข้าไปในเมนูเดิมได้ไหมนะคะ ถ้าผู้ใช้ ร้อย คน จัดเมนูเดิมได้ ยี่สิบ คน อีก ยี่สิบห้า คนเกิดการชะโลแบบใช้เวลานานมากในการจัดกลุ่ม แล้วเหมือนกับมันมีการ์ด สองสาม ใบที่มันไม่เข้ากลุ่มไหนเลยนะคะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้ ฉันยอมรับไม่ได้เลยที่ เอ่อ จะเอาการ์ดตัวเนี้ยไปใส่ในกลุ่มพวกนี้ มันไม่ควรจะอยู่ในกลุ่มพวกนี้เลย อันเนี้ยก็ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ แล้วก็ออกแบบใหม่ดูนะ Card sorting มันไม่ได้เป็นการเอามาเช็คว่าสิ่งที่เราออกแบบแล้วมันถูกหรือไม่ถูกนะ แต่มันเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจผู้ใช้ แล้วก็ เอ่อ เราทำความเข้าใจผู้ใช้ว่าเขามีการจัดกลุ่มข้อมูลยังไงในสมองของเขา แล้วเอาความเข้าใจตรงนี้มาออกแบบเป็น เอ่อ โครงสร้างของเว็บไซต์หรือเมนูของเว็บไซต์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผู้ใช้ไม่มีคนทำถูกทำผิด นะเราจะบอกว่าผู้ใช้คนนี้ทำผิด เพราะเราออกแบบไว้อย่างนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณออกแบบอ่ะอาจจะผิด ผู้ใช้เขาทำถูกแล้วหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นการบอกว่าเขาทำผิดหรือทำเอ่อทำถูก แต่เป็นการบอกว่าจากร้อยคนเขามีลักษณะความเข้าใจเกี่ยวกับเมนูเหมือนกันไหม ตรงไหนที่ไม่เหมือนเราใช้ชื่อเมนูผิดหรือเปล่า หรือเราจัดกลุ่มผิดนะคะเป็นการที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจผู้ใช้น่ะว่า สิ่งที่เราออกแบบมามันเหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้แบบนี้ไหมนะคะ ทั้งเรื่องชื่อเมนูเองอาจจะต้องจัดกลุ่มใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการจัดกลุ่มนะคะของของเมนูเป็นต้น ข้อดีของ Card sorting นะคะข้อดีของมันก็คือมันทำได้เร็วเห็นไหมคะ ก็เขียนชื่อเฉยๆลงไปตรงการ์ด เอาคนมาทำบางทีโอ้จัด ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะคะมันมันถูกนะเอาคนมามันไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรถูกไหมนะคะ แล้วทำออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นเป็นผลชัดเจนนะใครเรียงอะไรยังไงทำเป็น Excel Spreadsheet ได้เลยเห็นว่าเฮ้ยเมนเมนูของร้อยคนเหมือนกันไหม แล้วที่ไม่เหมือนกันมันมีอะไรบ้าง การเรียงสับเมนูเข้าไปไม่เหมือนกันตรงไหน แล้วเราเอาตรงนี้มาวิเคราะห์เป็นตัวเลขได้อะนะคะ ว่าคนนี้ทำเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจากร้อยคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะสูงอยู่ไหม เราอาจจะเป็นหลักฐานให้โปรแกรมเมอร์ได้ว่า โอเค ฉันจะยอมเปลี่ยนเขียนโปรแกรมให้คุณใหม่ เพราะบางทีอ่ะเราจะมานั่งเถียงกับโปรแกรมเมอร์ว่า มันมีฟังก์ชันเนี้ยที่อยากให้เปลี่ยน sub เมนูเลยอ่ะอยากให้สร้างเมนูขึ้นมาใหม่ในแอปเลย บางทีการสร้างเมนูขึ้นมาใหม่โปรแกรมสำหรับโปรแกรมเมอร์มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเขาก็จะไม่ยอม แล้วก็บอกว่าดูสิเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เลยนะ บอกว่ามันจัดเข้าไปในเมนูเดิมไม่ได้ เราจะมีตัวเลขชัดเจนไปไปไปยืนกรานกับเขาอะค่ะ ว่ามันทำแบบเดิมไม่ได้ มันจะทำให้เขามันมันจะมีเลขมาโน้มน้าวเขาว่าคุณจะต้องเปลี่ยนนะนะคะในการเขียนโค้ด เพราะไม่งั้นแอปพลิเคชันของเราจะมีปัญหา มันจะใช้งานต่อไม่ได้ นะ Card sorting เป็นอะไรที่เร็วแล้วก็ถูก แล้วก็เห็นตัวเลข สามารถนำไป ทำงานทำทำไปทำให้ยืนยันกับโปรแกรมเมอร์ได้นะคะว่ามันจะต้องมีการออกแบบ ใหม่นะนะคะ ตรงนี้คือเรื่องของการทำ card sorting นะคะอาจารย์อยากให้พวกเรายึดเลยว่า เอ้ย เนี่ยมันเป็นกระบวนการการประมวลผลความเข้าใจของผู้ใช้ เราควรจะต้องทำ card sorting ถ้ามันเป็นระบบใหม่และมันมีเมนูที่ซับซ้อน นะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำ card sorting ก่อนในการออกแบบระบบ หรือซอฟต์แวร์ใหม่ๆ โอเคนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาพูดถึงเทคนิคที่เราสามารถนำมาใช้ในการออกแบบ ซอฟต์แวร์ได้อีก นะคะอย่าลืม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ คือการทำความเข้าใจผู้ใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผู้ใช้จริงนะคะ มาทำการทดลองให้เรานะคะโอเคค่ะ วิดีโอนี้ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ